หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่หนึ่งตอนสวมรอยเป็นเตี่ยนซื่อ ในอำเภอเมืองหูเซียนหัวจิ้งฟงนั่งประจำที่เบื้องซ้ายเป็นเมิ่งชิงเหวยเมิ่งเซียนเฉิงเบื้องขวาเป็นหวังหลิงหวังจูปู้ ทั้งสามมองดูเย่เสี่ยวเทียนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าคล้ายกับเทพซัมชิงวงเล็บเทพสูงสุดของฝ่ายพรตได้แก่เทพอี้ชิงไท่ชิงซั่งชิงมองดูศิษย์คนสุดท้ายของพวกเขาถึงแม้ว่าคนในอำเภอโดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยของอำเภอไม่เห็นที่ทำการอำเภออยู่ในสายตาแต่ถึงอย่างไรถือเป็นตัวแทนของราชสำนักหากท่านล่วงเกินที่ทำการอำเภอตรงๆเท่ากับท้าทายอำนาจของราชสำนักแล้วผู้ที่กล้าทำเช่นนี้มิใช่ไม่มีเพียงแต่ไม่มีมากนัก อย่างนั้นไม่มีผู้ใดตอแยแสหาเรื่องเพราะเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ดังนั้นหลังจากที่เย่เสี่ยวเทียนหลบหนีเข้ามาที่ทำการอำเภอผู้คนที่ไล่กวดตามมาต่างพากันจากไป พอฟังว่าเย่เสี่ยวเทียนสวมรอยเป็นไอ้เตียนซื่อเมิ่งเซียนเฉิงกับหวังจูปู้ก็ไม่รีบร้อน ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของฉีมู่ หากชักนำเขาเข้าสู่ตึกชั้นที่สองเชิญนายอำเภอหุ่นเชิดออกมาร่วมกันดำเนินการชุบเลี้ยงไอ้เตียนซื่อหลี่หวินชงหอบเครื่องแบบขุนนางดาบพร้อมฝักและป้ายประจำตัวมานายอำเภอหัวโบกมือกล่าวว่าอีกสักครู่ให้เปลี่ยนเป็นสวมเครื่องแบบขุนนางพกพาดาบ ถือป้ายประจำตัวนับแต่นี้เป็นต้นไป ท่านแซ่ไอ้เป็นไอ้เฟิง ไอ้เตียนซื่อของอำเภอเรา เย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงหัวเราะกระแอมกล่าวว่า <coughs> นายผู้เฒ่าข้าข้าพเจ้าเมิ่งเซี่ยนเฉิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าเล่นละครต้องสมจริงนับแต่นี้ท่านต้องเตือนตัวเองว่าเป็นไอ้เตียนซื่อลบชื่อเย่เสี่ยวเทียนไปเรียกตัวเองใหม่ว่าเราผู้เป็นขุนนาง หวังจูปู้กล่าวเสริมว่าระหว่างที่ไอ้เตียนซื่อเดินทางมารับตำแหน่งเผชิญกับโจรภูเขาผู้ติดตามและบ่าวไพร่เสี่ยงตายคุ้มครองไอ้เตียนซื่อหลบหนีล้วนพลีชีพหมดสิ้น ไอ้เตียนซื่อหลบหนีเข้าป่าเขาได้รับการช่วยเหลือจากหญิงชาวบ้านนางหนึ่งเพื่อตอบแทนบุญคุณไอ้เตียนซื่อจึงนำหญิงชาวบ้านสองพี่น้องเข้าเมืองเย่เสี่ยวเทียนมองดูหวังจูปู้แวบหนึ่งครุ่นคิดขึ้นเฮ้ยเจ้าผู้นี้แต่งเรื่องได้รวดเร็วกว่าเราสามส่วนขณะพูดเพ้อเจ้อกระทั่งดวงตายังไม่กระพริบเมิ่งเซียนเฉิงกล่าวเสริมว่าฟังว่าหูหยินในอำเภอขาดคนใช้สอยให้ส่งตัวน้องสาวทั้งสองไปให้หูหยินในอำเภอเถอะท่านวางใจทางอำเภอจะไม่ยึดถือพวกนางเป็นหญิงรับใช้เย่เสี่ยวเทียนครุ่นคิดขึ้นนี่เป็นการรั้งตัวไว้เป็นตัวประกันแล้ว แต่ว่าคนอยู่ใต้ชายคา เย่เสี่ยวเทียนจึงอับจนปัญญาได้แต่กล่าวว่าเราผู้เป็นขุนนางผู้นี้หลายวันมีคนไม่น้อยพบเห็นเราเราผู้เป็นขุนนางพอเข้ารับตำแหน่งมีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยในเมืองย่อมต้องเผยโฉมออกมาหากมีคนจดจำเราผู้เป็นขุนนางออกใหญ่ไม่ใช่ถูกเปิดโปงเมิ่งเซียนเฉิงกล่าวว่า ไม่ต้องเป็นห่วงไอเตียนซื่อเผชิญโจรผู้ร้ายติดตามถูกฆ่าตายหมดสิ้นหลังจากเข้าเมืองจึงไม่มารายงานตัวหากปลอมตัวทำความเข้าใจกับสภาพบ้านเมืองหลังจากแน่ใจค่อยรายงานต่อใต้เท้านายอำเภอหวังจูปู้กล่าวเสริมว่าวันพรุ่งนี้ทุกหน่วยงานของเมืองเราทั้งเจ้าหน้าที่กรมเมืองหน่วยตรวจการหน่วยภาษีอากรจะร่วมกันเสริมสภาวะให้กับท่านทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าไอเตียนซื่อมีความคิดปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัยในเมืองกวาดล้างกลุ่มมิจฉาชีพที่กระทำความผิดเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่กลัวคนร้ายเหล่านั้นไม่ร่วงรู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ ฟังจากปากคำของใต้เท้าทั้งสามแสดงว่าเตรียมชุบสร้างเย่เซียวเทียนเป็นหน่วยกล้าตายกวาดล้างผู้กระทำความผิดในเมืองหูเซียนแล้วนายอำเภอหัวกลัวว่าเย่เซียวเทียนพอฟังเกิดความเกรงกลัวคิดถอนตัวแต่กลางคันจึงรีบกล่าวว่า ท่านวางใจเจ้าหน้าที่กรมเมืองทั้งสามขบวนจะรับคำบัญชาจากท่าน เรายังจะสั่งให้หน่วยตรวจการประสานกับท่านยามปกติจะมีคนติดตามอารักขาท่านรับรองไม่มีอันตรายใดเมิ่งเซียนเฉิงยิ้มพลางครุ่นคิดการสร้างสภาวะนี้ยิ่งอึกทึกยิ่งดีเมื่อเป็นเช่นนี้วันใดที่มันป่วยตายจะไม่มีคนระแวงสงสัยต่อให้คนทางบ้านไอเตียนซื่อมาถึงก็ไม่วาดภาพเหมือนพกติดตัวเที่ยวสอบถามชาวบ้านว่าไอเตียนซื่อตรงกับคนในภาพวาดหรือไม่กล่าวไปประจวบเหมาะนักเย่เสี่ยวเทียนเพิ่งสวมรอยเป็นไอเตียนซื่อเผยโฉมขึ้นในเมืองหูเซียนตัวเมืองข้างเคียงก็เกิดคดีเลือดรายหนึ่งพ่อค้าคหบดีตั้งตัวจากการขนส่งสินค้ากับครอบครัวทั้งสามสิบเจ็ดชีวิตถูกฆ่าตาย คลังสมบัติในบ้านถูกกวาดไปจนหมดสิ้น ข่าวคราวพอแพร่ออกไปก็สถานทั่วพื้นที่กุ้ยโจวพ่อค้าคหบดีนั้นมีการคบหากว้างขวางสนิทสนมกับเหล่าขุนนางเสวียนเวยซื่อประจำกุ้ยโจวหลายท่าน หลังจากเกิดคดีเลือดขุนนางเสวียนเวยซื่อกับขุนนางเสวียนอู่ซื่อหลายท่านสั่งการถึงหัวหน้าชนเผ่าต่างๆให้จับตัวฆาตกรมาดำเนินคดีขณะที่ทางปู้เจิ้งซื่อซือขณะที่ทางปู้เจิ้งซื่อซือประจำกุ้ยโจวก็มีคำสั่งถึงตัวเมืองในความปกครองทั้งหมดเย่เสี่ยวเทียนพอเข้ารับตำแหน่งภารกิจแรกคือนำเจ้าหน้าที่มือปราบออกสืบหาข่าวที่เกี่ยวข้องกับคดีเลือดรายนี้เมืองหูเซียนตัวตึกอันลึกล้ำแห่งหนึ่งส่วนลึกของตัวตึกปลูกต้นไม้ร่มรื่นใต้ต้นไม้ปลูกสร้างห้องโถงห้องหนึ่งผู้คนแปดคนแยกย้ายนั่งอยู่สองฝากข้างโต๊ะยาว บางคนจิบชาบางคนดีดนิ้วเล่นยังมีอีกสองคนซุบซิบกันเบาๆพลันปรากฏคนร่างไม่สูงเท่าใดแต่ให้ความรู้สึกที่ตระหง่านง้ำผู้หนึ่งเดินออกจากหลังฉากกั้นคนทั้งแปดไม่ว่าทำอะไรล้วนล่วงรู้ถึงการมาของเขาทุกผู้คนผุดลุกขึ้นประสานมือต่อเขาคนผู้นั้นเดินถึงสุดโต๊ะยาวยกมือกดลงแล้วทรุดนั่งลงอย่างช้าๆรอจนเขานั่งเรียบร้อยคนทั้งแปดค่อยแยกย้ายนั่งลงคนที่นั่งอยู่สุดโต๊ะยาวไม่อาจเห็นโฉมหน้าชัดตาเพียงเผยเห็นดวงตาคมกล้าทั้งคู่คล้ายสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมือซ้ายของเขาคีบฮุกทอวงเล็บผลวอนัทสองเม็ดภายในห้องเงียบสงบมีแต่เสียงฮุกท้อกระทบกันเบาๆคนผู้นั้นเหลียวซ้ายแลขวาแล้วกล่าวล้วนกลับมาแล้วรักษาความรวบรัดหมดจดไว้หรือไม่คนผู้นั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือผู้หนึ่งกล่าวอย่างนอบน้อมว่าเหล่าต้าวงเล็บในที่นี้ขอแปลว่าคนโตอันดับหนึ่งวางใจพวกเราก็ทำอย่างรวบรัดหมดจดหลังจากเสร็จเรื่องก็ซุกซ่อนสิ่งของไว้จากนั้นแยกย้ายจากไปซ่อนตัวอยู่หลายวันอ้อมผ่านตัวเมืองหลายแห่งแล้วค่อยกลับมาหามีคนสะกดรอยตามพวกเราไหมคนที่อยู่ทางขวาผู้หนึ่งกล่าวว่าเหล่าต้าท่านระมัดระวังตัวไปแล้วหลายปีมานี้พวกเราล้วนเป็นคนมือสะอาดต่อให้ทางการนึกระแวงเพียงนึกระแวงสงสัยฉีมู่ไหนเลยจะระแวงสงสัยพวกเราเหล่าต้ากวาดตามองเขาแวบหนึ่งกล่าวอย่างเฉยชาว่าเมื่อพวกท่านลงมือเราย่อมวางใจหลายปีมานี้พวกท่านไม่ทิ้งพิรุธใดไว้ครั้งนี้ย่อมไม่แต่ว่าเวลาที่ควรระวังยังคงระมัดระวังระวังไว้ไม่ผิดพลาดหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อเอาเถอะแบ่งสมบัติได้แล้วคำพูดนี้กล่าวอย่างยิ้มแย้มคำพูดพอกล่าวบรรยากาศอันเคร่งขรึมในห้องโถงค่อยผ่อนคลายผู้คนทั้งแปดคนเผยอยิ้มท่านั่งและลมหายใจเป็นปกติตามเดิม คนทางซ้ายมือกล่าวว่า ยังคงทำตามกฎเดิมเหล่าต้ารับไปสามส่วนพี่น้องทั้งหลายแบ่งสรรปันส่วนเจ็ดส่วนที่เหลือ คนทางขวามือกล่าวว่าเออเกอวงเล็บพี่รองเกรงว่าไม่เหมาะ คนทางซ้ายมือเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าเหล่าซันวงเล็บอันดับสามท่านหมายความว่าอย่างไร เหล่าต้ากล่าวอย่างเฉยชาว่า ให้เหล่าซันกล่าว เหล่าซันจึงกล่าว เหล่าต้าท่านรับไปสามส่วนพี่น้องทั้งหลายไม่มีความเห็นแต่ว่าทุกคนแบ่งสรรปันส่วนที่เหลือเป็นกฎเกณฑ์เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเมื่อวันเดือนเคลื่อนคล้อย กฎบางอย่างควรปรับเปลี่ยนแล้วเหล่าต้ายิ้มพลางแล้วกล่าวว่ากฎของทางโลกล้วนปรับเปลี่ยนได้ปัญหาอยู่ที่ควรปรับอย่างไรจึงเหมาะสมท่านบอกเหตุผลมาเถอะเหล่าซันน้อมกายกล่าวขึ้นว่าเหล่าต้าเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนพี่น้องทั้งหลายเพิ่งออกท่องเที่ยวมีกำลังไล่เลี่ยกันถึงแม้แตกต่างไปบ้าง แบ่งเฉลี่ยกันก็ไม่เป็นไรแต่ยี่สิบปีนี้พี่น้องบางคนรับสมัครไพร่พลมีสมุนเพิ่มขึ้นแต่บางคนไม่มีความคืบหน้าถึงกับคิดวางมือเมื่อเป็นเช่นนี้จึงลงทุนลงแรงไม่เท่ากันแต่ได้แบ่งเท่ากันผู้ที่มีสมุนมากกว่ากลับไม่เหลืออันใดเหล่าต้าตาทอประกายวูบกล่าวว่ามีเหตุผล หลายปีนี้พี่น้องทั้งหลายกระโดดโลดเต้นอยู่ข้างนอกเราผู้เป็นพี่ใหญ่กลับนั่งเสวยสุขเราทราบว่าเราทราบว่าหลายปีนี้ท่านขยับขยายอย่างรวดเร็วตอนนี้ยังกล้าแข็งกว่าเหล่าเออวงเล็บอันดับสองเท่าตัวเช่นนี้เถอะส่วนแบ่งสามส่วนของเราขอรับเพียงหนึ่งส่วนอีกสองส่วนมอบให้กับท่าน เหล่าซันรีบกล่าวว่านี่จะได้อย่างไรพวกเราล้วนเป็นคนที่เหล่าต้าปลุกปั้นขึ้นมาไม่ว่าเมื่อใดละท่านล้วนเป็นพี่ใหญ่ของพวกเรา ผู้น้องไหนเลยหยิบฉวยส่วนของพี่ใหญ่ได้เหล่าต้ายกมือห้ามปรามเขายิ้มพลางกล่าวว่าเหล่าเออแม้มีคนน้อยแต่คิดรักษาสภาพที่เป็นอยู่ไม่ง่ายนักหรือจะแย่งชิงส่วนของมันมากล่าวไปเราก็ที่เป็นเหล่าต้าควรวางมือแล้วที่ผ่านมาเป็นท่านวิ่งเต้นควรที่จะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มขึ้น เหล่าซันประสานมือกล่าวว่าอย่างนั้น เราเหล่าซันขอขอบคุณพี่ใหญ่แทนพี่น้องทั้งหลายแล้ว เหล่าต้ายิ้มพลางตบไหล่ของเขากล่าวว่าเกิดมาชาติหนึ่งเป็นพี่น้องชั่วชีวิตเกรงอกเกรงใจอันใดพลางก็เลื่อนมือไปยังใต้คางของเขาเสียงกลอบคลาหนึ่งคล้ายบีบผลฮุกท้อแตกไปผลหนึ่งเหล่าซันอ้าปากเบิกตาค้างมองดูมันด้วยความตระหนกลำคอส่งเสียงคลอกคลอกแต่ไม่อาจกล่าววาจาใดได้เหล่าต้าชักมือกลับมากล่าวอย่างเฉยชาว่าตอนนี้แบ่งสรรปันส่วนลงตัวแล้วเหล่าซันเบิ่งตามองดูเหล่าต้าพลันก็ล้มตัวไปข้างหน้าหน้าผากกระแทกกับโต๊ะอย่างหนักหน่วงวันที่สองที่เย่เสี่ยวเทียนรับปากสวมรอยเป็นไอ้เตียนซื่อ เจ้าหน้าที่เมืองหูเซียนที่ปัดแข้งปัดขาตลอดมากลับจับมือกันอาศัยช่องทางที่มีอยู่กระจายข่าวไอ้เตียนซื่อเดินทางมารับตำแหน่งนายอำเภอหัวถึงกับติดประกาศที่หน้าประตูเมืองเย่เสี่ยวเทียนรับตำแหน่งใต้เท้าเตียนซื่อคุมเจ้าหน้าที่กรมเมืองทั้งสามขบวนกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเมิ่งเซียนเฉิง นอกจากผู้คนไม่กี่คนแล้วทั่วทั้งเมืองหูเซียนไม่มีผู้ใดทราบว่าไอเตียนซื่อผู้นี้เป็นตัวปลอม เมิ่งเซียนเฉิงใคร่ครวญว่าเย่เสี่ยวเทียนไม่ล่วงรู้กฎระเบียบของที่ทำการอำเภอจึงย้ายหลี่หวินชงมาช่วยงานเขาทั้งแต่งตั้งหัวหน้าขบวนเจ้าปันซูสวินเทียนซึ่งเป็นหนึ่งในสามเจ้าหน้าที่กรมเมืองเป็นผู้ช่วยของเขาซูสวินเทียนเป็นน้องชายของฮูหยินในอำเภอซูหยา เป็นลูกหลานผู้คงแก่เรียนแต่ว่าไม่รักดีจึงรับตำแหน่งสวีหลี่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยติดตามพี่เขยมายังภาคตะวันตกเฉียงใต้จนใจที่เมื่ออยู่ที่หูเซียนแม้แต่ในอำเภอหัวซึ่งเป็นพี่เขยของซูสวินเทียนเพียงเป็นหุ่นเชิดตัวเขาไหนเลยมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งอย่าว่าแต่ซูสวินเทียนผู้นี้รู้จักแต่เที่ยวเตร่ดื่มกินสุดที่นายอำเภอหัวจะปลูกฝังได้ดังนั้นเย่เสี่ยวเทียนนำหลี่หวินชงซึ่งเปรียบเสมือนแขนซ้ายแท้จริงแล้วมีหน้าที่จับตาดูเขากับซูสวินเทียนซึ่งเปรียบเสมือนแขนขวาแต่รู้จักแต่สร้างปัญหาให้แก่เขาเริ่มต้นชีวิตขุนนางเตียนซื่อเย่เสี่ยวเทียนทราบดีว่าตนเองเพียงเป็นขุนนางที่สวมรอยคนหนึ่งไอ้เฟิงมีครอบครัวมีเพื่อนร่วมงานมีครูบาอาจารย์มีความสัมพันธ์กับสังคมทุกระดับชั้นตนเองกับเขาไม่ได้เป็นพี่น้องฝาแฝดกันต่อให้ทางอำเภอหูเซียนยินยอมให้เขาสวมรอยตลอดไปก็เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เย่เสี่ยวเทียนไม่เชื่อข้อสันนิษฐานของเมิ่งเซียนเฉิงว่าการตายของไอ้เตียนซื่อเป็นการฆ่าล้างแค้นแต่หากว่าข้อสันนิษฐานของเมิ่งเซียนเฉิงเป็นความจริงเขาจะทำตัวเป็นเหยื่อล่อได้อย่างไรหากว่าการตายของไอ้เตียนซื่อ เพียงเป็นอุบัติเหตุเหล่าขุนนางในที่ทำการอำเภอหูเซียนล้วนทราบดีอย่างนั้นพวกเขาให้ตนเองสวมรอยเป็นไอ้เตียนซื่อคงเป็นแผนอุบายประการหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนคาดเดาจุดมุ่งหมายของพวกเขาไม่ออกแต่คาดว่าคงไม่มีกุศลเจตนา เย่เสี่ยวเทียนหาได้คาดคิดว่า พวกเขาคิดร้ายหมายชีวิตผู้อื่นเพื่อปัดเป่าเพศภัยให้กับตัวเองตอนนั้นในตึกช่วงที่สองของที่ทำการอำเภอแทบชุมนุมด้วยขุนนางเมืองหูเซียนทั้งหมดพวกเขากล้าฆ่าคนปิดปากอย่างเปิดเผยหรือเย่เสี่ยวเทียนแสดงว่าประเมินกำลังขวัญของขุนนางเมืองหูเซียนต่ำเกินไปแต่นี่ไม่อาจโทษว่าเขาขุนนางที่เขาเคยสัมผัสเป็นขุนนางนครหลวงคนเหล่านั้นอาจทุจริตอาจประพฤติช่อฉนแต่ก็อยู่ใต้พระเนตรพระกันมีข้อกลิ่งเกรงอยู่บ้างไหนเลยเป็นเช่นขุนนางท้องถิ่นที่ไร้ขื่อไร้แป สำหรับกับปลาน้อยที่แหวกว่ายออกจากคุกใหญ่กรมราชทัณฑ์เขายังต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยต้องผ่านการต่อสู้ช่วงชิงครั้งแล้วครั้งเล่าจึงจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้ วันนี้เย่เสี่ยวเทียนเดินทางไปสืบคดีของตระกูลสื่อซือปี้สิงเป็นเถ้าแก่ร้านข้าวสารจีอี้เตี้ยน เป็นพ่อค้าข้าวรายใหญ่ที่สุดในละแวกนี้เมื่อวานขณะที่เดินเล่นในป่าสนเขตอุทยานหลัง พลันเสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนเมื่อวานเย่เสี่ยวเทียนรุดไปรอบหนึ่งนำศพกลับมายังที่ทำการอำเภอเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพตรวจดูแล้วลงความเห็นว่าลูกกระเดือกถูกบีบแตกแหลกละเอียดเสียชีวิตสือปี้สิงแม้เสียชีวิตแต่คนในบ้านไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ทรัพย์สินก็ไม่ได้รับความเสียหาย ต่างกับคดีเลือดที่เมืองข้างเคียง แต่ไม่ว่าอย่างไรซือปี้สิงเป็นพ่อค้าคหบดีทรงอิทธิพลกับเสียชีวิตในอุทยานหลังของตัวเองย่อมต้องทำการไต่สวนจะได้มีคำว่ากล่าวต่อเบื้องบนนายอำเภอหัวเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเมิ่งเซียนเฉิงเป็นขุนนางรักษาความสงบเรียบร้อยจึงไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบแต่พวกเขาไม่สามารถสืบคดีด้วยตัวเองภาระจึงตกอยู่ที่เย่เสี่ยวเทียนถึงแม้ว่าขุนนางเตียนซื่อเช่นเย่เสี่ยวเทียนเป็นตัวปลอมแต่ในสายตาชาวบ้านหูเซียนถือเป็นตัวจริง เมื่อวานเย่เสี่ยวเทียนจัดกำลังไปรับศพมาชันสูตรทั้งตรวจดูที่เกิดเหตุวันนี้เตรียมไปที่ตระกูลซื่อเพื่อซักถามรายละเอียดและเยือนสหายสนิทที่ใกล้ชิดกับเท่าแก่ซื่อระหว่างที่เย่เสี่ยวเทียนนำเจ้าหน้าที่มือปราบขบวนหนึ่งไปพลันเห็นที่ปากถนนเบื้องหน้ามุงไว้ด้วยผู้คนกลุ่มหนึ่งเหล่าเจ้าหน้าที่มือปราบไม่กล้าเพิกเฉยร้องบอกว่าใต้เท้าเตียนซื่อออกตรวจผู้ไม่เกี่ยวข้องหลบไปเห็นคนเหล่านั้นมีทั้งชนเผ่าแมวชนเผ่าอียังมีคนหนึ่งเป็นพี่น้องของฉีมู่หากเป็นยามปกติคนเหล่านี้ล้วนแซงเป็นไขสือแต่วันนี้พอส่งเสียงร้องบอกผู้คนที่มุงดูอยู่พากันเปิดทางให้เหล่าเจ้าหน้าที่มือปราบยังเข้าใจว่าเตียนซื่อคนใหม่มีบารมีถึงเพียงนี้แต่ในความเป็นจริงทางปู้เจิ้งซื่อซือกับหัวหน้าชนเผ่าต่างๆมีคำสั่งลงมาให้ผู้ที่อยู่ในความปกครองให้ความร่วมมือกับทางการอย่าได้ตอแยแส่หาเรื่อง ฝูงชนพอเปิดทางเห็นที่ปากถนนยืนไว้ด้วยชายหนุ่มหน้าแดงสวมเสื้อผ้าหยาบผู้หนึ่งดูจากการแต่งกายแสดงว่าเป็นชายหนุ่มที่ออกจากป่าผู้หนึ่งเย่เสี่ยวเทียนจดจำคนผู้นี้ออกจำได้ว่าคนผู้นี้เรียกว่าหัวหวินเฟย ในชีวิตของเขาเพิ่งพบเห็นผู้คนใช้ดาบจับปลาคนผู้นี้ยังมอบปลาให้กับเขาสี่ตัวจึงเดินเข้าหาอีกฝ่ายเพิ่งเดินออกไปก็ถูกเข้าของที่แทบเท้าหัวหวินเฟยดึงดูดความสนใจไว้ที่แทบเท้าหัวหวินเฟยมีเหยื่อที่ล่าได้หลายตัวทั้งเหยี่ยวนกเขาไก่ฟ้ากระต่ายป่าเหยื่อเหล่านี้ไม่น่าแปลกที่ดึงดูดความสนใจของเย่เสี่ยวเทียนกลับเป็นเสือลายพาดกลอนที่หมอบอยู่แทบเท้าของเขาตัวหนึ่ง นี่คือเสือร้ายตัวหนึ่งจริงๆหัวกลมหูสั้นขาที่แข็งแรงทั้งสี่ข้างขดไว้หางเสือม้วนพันอยู่ข้างลำตัวลำตัวพื้นเหลืองลายเส้นสีดำเย่เสี่ยวเทียนตื่นเต้นสงสัยยิ่งวันที่พบพานชายหนุ่มผู้นี้ ยังเข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นชาวประมงเป็นชาวประมงที่สามารถจับปลากลางสายน้ำเชี่ยวคิดไม่ถึงว่าคนผู้นี้ยังเป็นนายพรานปราบเสือผู้หนึ่งท่านเป็นหัวหวินเฟยแสดงว่าจดจำเย่เสี่ยวเทียนออกแต่เย่เสี่ยวเทียนตอนนี้สวมเครื่องแบบขุนนางมีเจ้าหน้าที่ล้อมหน้าล้อมหลัง เปรียบกับสารรูปตกยากในคืนนั้นคล้ายกับคนละคนยามกระทันหันจึงไม่กล้ากล่าวทักทายเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าบุญคุณมอบปลาให้สี่ตัวจดจำซึ้งใจท่านไม่รู้จักข้าพเจ้าหรือหัวหวินเฟยอุทานดังอากล่าวว่าเป็นท่านจริงๆท่านท่านไฉนเราผู้เป็นขุนนางรั้งตำแหน่งเตียนซื่อของเมืองนี้ตอนแรกที่มารับตำแหน่งต้องการทำความเข้าใจกับสภาพในเมืองจึงปลอมตัวออกตรวจการไม่คาดถูกหัวขโมยล้วงกระเป๋าไปจึงมีสภาพเช่นนั้นหัวหวินเฟยค่อยเข้าใจกล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้ที่แท้ท่านท่านเป็นใต้เท้าที่ทางอำเภอปิดประกาศไว้เย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ามิต้องสำรวมตนข้าพเจ้ายึดถือท่านเป็นสหายระหว่างสหายไม่คำนึงถึงยศตำแหน่งลีวินชงเงี่ยหูฟังอยู่ด้านข้าง พบว่าเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้กล่าววาจาหลุดจากกรอบแต่ก็ไม่คิดรับฟังเขาโอภาปาศัยกับนายพรานยากไร้คนหนึ่ง จึงเดินเข้าไปกล่าวว่าไต่เท้าเวลาไม่เช้าแล้วพวกเรายังต้องไป เย่เสี่ยวเทียนหน้าเคร่งเครียดลงดูว่าหุบปากเราผู้เป็นขุนนางกล่าววาจาไหนเลยถึงรอบให้เจ้าสอดปากคำ เขาไม่คิดไว้หน้าหลี่หวินชงอย่าเพิ่งเอ่ยถึงข้อบาดหมางที่ผ่านมา จะอย่างไรเขาไม่คิดรับตำแหน่งเตียนซื่อนานไปใหญ่ต้องเกรงอกเกรงใจต่อคนต่ำช้าเช่นนี้หลี่หวินชงหน้าแปรเปลี่ยนไปแต่ไม่กล้าโต้แย้งได้แต่ล่าถอยมาด้านข้างซูสวินเทียนกับเย่เสี่ยวเทียนอยู่ร่วมกันด้วยดีดีจนในอำเภอหัว ผู้เป็นพี่เขยยังรู้สึกเหลือเชื่อ เขาให้ความเคารพนอบน้อมต่อเย่เสี่ยวเทียนยิ่งในฐานะน้องภรรยาของนายอำเภอหัวซูสวินเทียนย่อมล่วงรู้ศักดิ์ฐานะที่แท้จริงของเย่เสี่ยวเทียนอย่าว่าแต่ต่อให้เย่เสี่ยวเทียนเป็นขุนนางเตียนซื่อจริงๆเขาก็ไม่แน่ว่าจะประจบสอพลอก่อนหน้านี้เขายังไม่เห็นเมิ่งเซี่ยนเฉิงกับหวังจูปู้อยู่ในสายตาผ่านยอมรับนับถือเย่เสี่ยวเทียนนับเป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจจริงๆนายอำเภอหัวรวมทั้งเย่เสี่ยวเทียนย่อมไม่ทราบเหตุผลที่ท่าทีของซูสวินเทียนเปลี่ยนไปเพราะสืบเนื่องจากเขาไปเยี่ยมพี่สาวที่ตึกหลังของที่ทำการอำเภอจนได้พบกับน้องสาวของเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนหลังจากดูว่าลีหวินชงก็หันกลับมาทางหัวหวินเฟยกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าน้องหวินเฟยข้าพเจ้ายังมีงานต้องทำไม่สนทนากับท่านมากความอ๋อท่านค่อยๆเดินเห็นใต้เท้าเตี่ยนซื่อในเมืองเรียกพี่เรียกน้องกับตนเองหัวหวินเฟยแทบรับไว้ไม่ไหว เห็นเย่เสี่ยวเทียนหันกายหมายจากไปต้องร้องโพล่งว่า ข้าพเจ้าจับเสือได้หลังจากขายออกไปคงมีเงินตกแต่งภรรยาเมื่อถึงเวลาขอเชิญใต้เท้ามาดื่มสุรามงคลของข้าพเจ้า คำพูดพอกล่าวก็นึกเสียใจขึ้นมาผู้อื่นมีศักดิ์ฐานะใดเพียงกล่าวเกรงอกเกรงใจต่อเขาเขาก็ยึดถือผู้อื่นเป็นสหายหรือเย่เสี่ยวเทียนหยุดเท้าลงหันไปบอกกล่าวว่าให้เรียกพี่ใหญ่หากเรียกใต้เท้าข้าพเจ้าจะไม่ไปหัวหวินเฟยหน้าแดงก่ำขึ้นมาเรียกหาว่าพี่ใหญ่เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะกล่าวว่าวันที่ท่านแต่งงานข้าพเจ้าต้องไปแน่นอนพลางก็โบกมือต่อเขาหันกายหมายจากไปบนท้องถนนพลันบังเกิดเสียงร่ำร้องดังว่ารีบมาทุบตีคนตายแล้ว